ยกหน้ามาแค่ไหนนะคะ ก็ต้องแพ้ให้กับฝ้าบนหน้าที่เฉลยอายุสุดๆ มาแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ ด้วยกันแดดตัวนี้ของ La Roche-Posay กันค่ะ ลองนึกภาพนะเราเสียเงินหลักหมื่นนะคะ เพื่อไปยกกระชับผิว เติมฟิลเลอร์ให้หน้าดูเป๊ะ แต่พอหน้าสดหรือว่าใกล้แสงธรรมชาติเมื่อไหร่นะคะ กลับเห็นฝ้าบางๆที่โหนกแก้ม หรือจุดด่างดำเนี่ยชัดเชียกันแดดตัวนี้นะตอบโจทย์มาก La Roche-Posay Anti Dark Spot Fluid นะคะ กันแดดแถบม่วงในตำนานนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก เขาออกแบบมาเพื่อ Protect and Correct นะทุกคน คือดีใจมากที่เข้าไทยแล้ว ความพิเศษของกันแดดตัวนี้ก็คือการผสาน สอง นวัตกรรมสำคัญนะคะ
อย่างแรกนะคะ Mexoryl สี่ร้อย
ปกป้องผิวจากแดดได้ลึกสูงสุดนะคะ ในระดับที่กันแดดทั่วไปเอาไม่อยู่ อย่างรังสี Ultra-long UVA รังสีตัวนี้นะคะ เป็นสาเหตุหลักของพวกฝ้า ริ้วรอยจุดด่างดำผิวหมองคล้ำ ซึ่งเอาจริงๆเป็นปัญหาผิวที่แก้ยากสำหรับสาวๆแบบเรามาก แล้วอีกอย่างนะคะก็คือเขามี Melasyl สารสกัดตัวดังนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน สาเหตุของฝ้าแดดจุดด่างดำผิวหมอง ช่วยปรับผิวเราให้เรียบเนียนแล้วก็ดูผิวใสมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมแถมยังกันน้ำกันเหงื่อเหมาะกับคนที่ผิว sensitive มากๆ อย่างวันนี้เราแต่งหน้านะคะ ทาไปก็ไม่เป็นคราบเลย คือมันซึมง่ายซึมไวมากสำหรับใครที่อยากได้ผิวกระจ่างใสแบบคูณสองนะคะ แนะนำให้ใช้คู่กับเซรั่มเมลาบีทรีนะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะในช่อง บอกเลยว่าคู่นี้เสริมกันดีมาก เรื่องฝ้าจุดด่างดำนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องกรรมพันธุ์กับอายุเท่านั้นนะ แต่ว่า factor อื่นๆนะมันเยอะมากเลย ฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่เจอกันแดดที่รู้สึกว่าทาได้ทุกวันนะคะ อยากให้มาลองตัวนี้มาก หาซื้อก็ง่ายมากนะคะ กดในตะกร้าได้เลย